ເລະເລີຍ ເລະອະຍະ ຢາ
ເບິ່ງແດ່ ຫັນໜ້າເຈົ້າດີໆ.
ໂອ້ໂຫ ຫຼາຍ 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 ໄຂ່ນີ້.
ນີ້ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຢູ່ເທິງເຮືອນເດີ ໄປ ໄປ.
ນີ້ ໂອ້ ຫຼາຍເລີຍ.
ນີ້
ນີ້ ນີ້
ບ່າວສີເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ບໍ່?
ແກະອອກໄດ້ ໄດ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົກນ້ຳບາງຢານີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ນີ້ໄດ້ວິທີເອົານະ. ໂອ້ ແມ່ມັນຫຼາຍເວີຍ.
ແມ່ຫຼາຍບໍ່?
ເອີ ນີ້ ຕາຍຢູ່ໃນ.
ໂອ້
ຢາ
ຄ່ອຍເອົາອອກເລີຍ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະ ຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບົວເງິນມີໂອກາດໄດ້ມານອນນາພີ່ນ້ອງ ພີ່ ມາກັບບ່າວຊີເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມາກັບບ່າວຊີເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ມາເອົາອັນນີ້ ມາເອົາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ມາເອົາຕໍ່ ມາຈູດຮັງຕໍ່ພີ່ ຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກົກມ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜ່ອຍ ດຽວຖ້າມັນມືດກວ່ານີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈັ່ງເອົາ ເພາະວ່າໄປຫາກິນແມ່ຕໍ່ມັນເຂົ້າຮັງບໍ່ທັນເບິດພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັນມືດກວ່ານີ້ກ່ອນຊິເອົາ ຄືຕົ້ນນີ້ມັນມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິເອົາຈັກໜ່ອຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຮັງເຫັນບໍ່? ເບິ່ງນີ້ ແມ່ມັນມີຫຼາຍຢູ່ ເບິ່ງ ຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິຈູດ ໂອ້ ແມ່ມັນອອກມາແລ້ວ ໂອ້ ມັນມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິຈູດຈັກໜ່ອຍ ເຮົາຊິຈູດມັນຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ມັນຢາກມືດແລ້ວ ຖ້າບ່າວຊີມາກ່ອນ. ເຫັນບໍ່? ບໍ່ບັງ ໄປເບື້ອງນັ້ນພຸ້ນ ໄປເບື້ອງນັ້ນ ເຈົ້າກໍຊິຢູ່ໝໍ້ ບໍ່ເປັນສັງດອກເຈົ້າ ມັນບໍ່ໄປຫາເຈົ້າດອກ ມັນຢູ່ເຈົ້າ.
ເອີ ຫຍັບລົງ ຫຍັບລົງມາພີ້ເຮີ້ຍ ໄປເຈົ້າ. ໂອ້ ຮັງໄໝ້ເບິດເລີຍ.
ຄຶງໄຟດີໆເດີ.
ເອີ
ຄຶງໄຟຄຶງກ້ອນພ້ອມກັນເລີຍ.
ເລະເລີຍ ເລະອະຍະ ຢາ
ດຽວ
ດຽວ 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 ກູເອົາອອກໄປນະ ຢາ ເບິດເລີຍເຂົ້າ.
ເບິດພີ່ນ້ອງ.
ມາ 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 ມາ.
ເບິດພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມຸ່ນເບິດ.
เอ้ย มี นี่ โอ้พี่น้อง บ่าวสีเอ้ยตกเบิดน้องเอ้ย มันอยากเสียวลายนะ นี่พี่น้อง โอ้ย ใส่โซ่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย หันหน้าเจ้าดีๆ
โอ้โห ลายลายลายใครเนี่ย
บอกพี่น้องแน่
มาจากไหน
กะออกอัน ลายบ่ใส่หันให้พี่น้องให้เบิ่ง
ลาย นี่เด้
ไข่มันหันปิ้นมาพี่ ปิ้นมาพี่
นี่
นี่ พี่น้อง
นี่นี่อยู่นี่ก็มีเลย
นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่เทิงเฮือนเด้อ ไป เอาใส่กระตานี่
รถไฟดิ
พี่เกือบอยู่พี่ ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปเทิงเฮือนพี่น้อง ขึ้นไปเทิงเฮือนก่อน นี่พี่น้อง นี่ มา สบายดี ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วต่อนี่ นี่ นี่ เบิ่งบ่แจ้งวะ นี่ ได้แล้วพี่น้อง นี่
นี่นี่
เดี๋ยวเจ้าต่อ
มาเด้อมาเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ได้แล้วนี่
นี่
นี่โอ้ลายเลย
นี่
นี่นี่
บ่าวสีเพิ่นได้พี่น้อง
โอ้ได้นำกัน
เบิ่งเบิ่งอันนั้นเอาอันนั้นออกเบิ่ง
เออ ตัวไหน อันนี้นี่แกออกบ่
แกะออกแกะออก
ได้บ่
แกะออกได้นี่พี่น้อง ตกน้ำบางยานี่ เห็นบ่พี่น้อง
เฮ้ยเห็นอยู่ได้วิธีเอานะโอ้แม่มันลายเว้ย
แม่ลายบ่
เออนี่ตายอยู่ไหน
โอ้ โอ้
ยะ
ค่อยเอาออกเลย
เอาไข่มันเหี่ยเบิด
เบิ่งพี่น้อง ตาอ่อนซ่อนนี่ ไข่ต่อ
แซ่บเลยเคยกินบ่
เบิ่งพี่น้อง
อี
บ่าวสีเพิ่นเอาออก
ออกยากเลย
คอยได้แม่มันตอดนะ นี่
เด้
นี่แต่ไข่งามๆพี่น้องเอ้ย นี่
เอาออกนะนี่ จะได้เอาเมื่อบ่
เอาเมื่อใส่อันนะ
กระตาล
ใส่กระตา โอ้เสียดายพี่น้องเอ้ย
กินดิบๆก็ได้บ่
ได้ได้ สบายดีพี่น้องอีกครั้งสบายดีนะสบายดี FC นะ
สบายดีสบายดี
อันนั้น <laughs> ถ้าพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามบัวเงินและบ่าวซีนำแด่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่น
เพื่อเป็นกำลังใจให้บัวเงินกับบ่าวซีพี่น้องเนี่ย แต่ที่สำคัญกดแชร์นำแน่เพื่อให้คนอื่นสิฮู้จักบัวเงินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยว พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย